โอเคทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox กันแบบที่มีชื่อว่า NJ หรือว่า New journey ทุกคนนะ วันนี้ทาง New journey ก็ได้มีการอัปเดต patch ที่ 2 เข้ามาแล้วหรือว่า part 2อะทุกคน ก็จะมี skin ของ Hot Pot Man ว่าไฟแช็กนะทุกคนนะ เป็น skin แฮร์รี่พอตเตอร์เอ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรล่ะไม่ใช่ <laughs> ปีเตอร์แพน เป็น skin ปีเตอร์แพนหูสวยอ่ะ ประมาณ100,000เหรียญทุกคน แล้วก็เป็น skin ของ Wanda Vision ในซีรีส์ Wanda Vision เลย นี่ทำ quest นะ skin นี้เป็น quest นะทุกคนที่เราจะสอนทำด้วยนะ แล้วก็ skin ของเมเดลีนเป็น skin พานทุกคนนี่ คู่กับ skin ของอาริอานาเป็นของออเดย์สวยมาก สวยมากๆแบบอยากได้มากเดี๋ยวรอเก็บตังค์ก่อนสวยมากทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะซื้อดีไหมอะแต่มันสวยนะเห็นปะเออ วันนี้เราก็มากับน้อง Wanda แล้วก็น้องเตยนะทุกคนนะทักทาย FC หน่อย
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคนสวยกลับมาอีกแล้ว
อ่า ใช่ฮะ
มันจับ
นี่ทุกคนแล้วก็มี quest มี quest ว่ามีโค้ชใหม่ด้วยนะ นี่โค้ชคือ part 2 part 2อ่ะ
พัททู
ได้เงิน 120,000โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้เจอวิธีการรับ
พัททู
quest นะทุกคนนะ ให้ทุกคนมา Ham Room ใช่ไหมพี่ไม่รู้นะว่าซิตี้ทำได้ไหมแต่ Ham Room ให้ทุกคนบินมาตรงนี้ใช่ปะตามจอยมาเนี่ยนะจ๊ะ นี่ตรงนี้มันจะแอบอยู่ตรงข้างคาวตรงนี้เลยใกล้ใกล้ใกล้ๆจุดเกิด นี่นี่นี่เรามารับ quest เลยกดหนึ่งปุ๊บรับแล้วมันก็จะมี
จุดเกิดเลย
quest ขึ้นตรงนี้นี่ค่า10ตัวแบ่งกันนะฉันขอตรงนี้ฉันขอผู้หญิง
หนูขอตรง
เคว
ตรงนี้
นี้แล้วกันนะ
สซีเกตลาเดเด้นะ
ขอตรงประตูนะ
เฮ้ยเราขอตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะ
ว้าจอย <laughs> มึงตลกอ่ะแล้วลองแต่งตัวนั้นอ่ะพี่เลนมาแบบว่ามาเล่น NJ แล้วก็ม็อบดูนะทุกคนนะตลกมาก
เหมือนลาเดเด้เลย
ได้ยังอ่ะ
เควสอะไร
ได้แล้วหนึ่งตัวค่า NPC 10ตัวจอยมาแล้วจ้าเดี๋ยวจอยเปิดพลังก่อนอุ้ยจอย <laughs> อยู่ไหนกัน
เออหนูบินอยู่
ตัวอะไรน่ะ เฮ้ยพี่เตยหนูอยู่ตรงนี้นะ
เออ
ของหนูอยู่
ไม่จำเป็นต้องยึดแล้วก็เอาทั่วก็ได้นี่
อืมเอาทั่วเลย
โอ้ย NPC ไม่เกิดอ่ะ
เออ NPC ไม่เกิดเลยเดี๋ยวมีคนแอบเอา NPC ไปกินหรือเปล่าคะ
เฮ้ยไม่มีนะ
แปลกมันแปลกแปลก
มันแปลกๆ
วันนี้
I am Phoenix เลย
ทำไม NPC ไม่เกิดอีกแล้ววะ
เนี่ยนะตอนที่เรารับ quest อะยังมี NPC เยอะอยู่เลยนะเอ้ยตอนนี้เรายังไม่ได้รับ quest NPC เยอะมากเลยเนาะแต่พอเรารับ quest ปุ๊บ NPC หายหมด map เลย
อยู่กับหนูหมดเลย
เลว นี่จอย
เลว
เฮ้ยพี่เตยอ่ะอุ้ยไม่มีมานาเลยอ่ะเตะออกให้หมดเลย
โอ้ยมันล็อกห่ำกันแล้ว
เดี๋ยวเตะพี่เตยออกคนแรกเลยนี่
<laughs> อย่าตีกัน โอ้ย
เขาก็พี่เตยทำร้ายหนูเนี่ยก็มันเกิดตรงนี้หนูต้องกินคนแรกเพราะหนูเก่งไง เนี่ยเลือดมันเพิ่มเลยเห็นไหมพี่เตย
โอ้ย
<laughs> เห็นไหมดูสิพี่ภูมิก็เอ้าไม่ใช่พี่ภูมินี่หว่า
อ่าฮะ
กินข้าว
นี่ I'm a joy
โอ้ได้สามตัวด้วย
เฮ้ยมันไปไหนกันหมดวันนี้จริงจังนะเฮ้ยมึงมันหาย ประกาศ NPC หาย โอเคทุกคนแล้วจากที่เราทำ quest ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็จะได้ skin มาใช่ป่ะนี่เราจะมารีวิวกันนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเริ่มของสกาเลวิทก่อนเลยแล้วกันเนาะ อุ้ยสวยอ่ะ ดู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  ดูมงดูมงดูมงเดวมงเดว โมเดลโอ้ยมงเดลหนึ่งตลก นี่ <laughs> โมเดลสวยโอ้ยเวลายืนจะกอดนมด้วยซึ่งเขาปรับพลังเอฟเฟกต์ป่าวะ เรามาดูแบบอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะไม่มีเหมือนเดิมนะแล้วระเบิดล่ะ จะลองกับ NPC แล้วกันทุกคนนะ แล้วตีปกติอะตีเหมือนเดิมแต่ที่รู้ๆว่าอันที่เปลี่ยนอะน่าจะเป็นอันนี้อันเดียวนะ อันนี้เปลี่ยนปะ ไม่เปลี่ยนอันลาบอทจะรอค่ากูละ ฮ่า เฮ้ยเนี่ยทุกคนเกาะเปลี่ยน โอ้ย โอ้ย มึงบอทมันสู้อ่ะ <laughs> นี่ทุกคนเกาะเปลี่ยนนะถ้าที่รู้คือร่างนี้เกาะเปลี่ยนอย่างเดียวอ่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนละ นี่เราจะมาดูทางฝั่งของปีเตอร์แพนกันบ้างนะใน skin ไฟแช็ก นี่ สวยมากดู ดูพลังดูพลัง พลังตอนยืนตอนบินละตอนบินมันอย่างงี้อุ้ยตอนบินก็สวย แล้ว ปกติปกติอุ้ย <laughs> ถ้ามันแปลกๆอ่ะมึงแต่ว่าไม่ต้องทำโมเดลสวยนะปีเตอร์แพนเซลมาก ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูเกาะกัน ไว้เกาะสวยมากเกาะสวย ก็มีเอฟเฟกต์เสียงด้วย ลอง X ไว้ X มันโหราซาดเลยมันปล่อยดาวไปดูดิสวยมากอะ skill C โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยย่า แล้ว skill R เลยแล้วกันนะ skill C เป็นชีก็สวยนะแล้วฉันชอบ skill R ดูดิ บึ๊บ เรา skill C ใหม่ โอ้ย skill C สวยเหมือนว่าสวย <laughs> เหมือนว่าทุกมันแบบทุก skill ปะมันแบบว่าเปลี่ยนใหม่หมดเลยอะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์เสียงด้วยเรามาลอง Z กันบ้างมา ไว้ Z โอ้ย Z ก็สวยไว้ Z โอ้โห คน Z สวยมาก สวยมากตอนบินปกติอะ ไม่มีอะไร หมดแล้ว แล้ว skill E ล่ะ ต้องห่างๆเนี่ยมันตบเรา ไว้ skill C skill C อะไรล่ะโอ้ย skill E ว่าลิ้นเป็นไร ปาบ เฮ้ยไม่แย่นะ สวยเลยแล้ว F ล่ะ อ๋อ F ระเบิดสวยมาก แล้ว T ว่า T มันปล่อยดาว3ดาว ชิบหาย สวยอ่ะ นี่แน่แล้วเราจะมาดู G นะทุกคนนะ G ว้าว โอ้ my god โซแลกเวอร์ สวยมาก โอ้โหสี skill E สวยมาก skill G สวยมากทุกคนลองปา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 บึ๊บวายได้สวยเลย สวยเลยทีนี้สวยมาก ลิ้นพันมากอะคลิปเนี้ยทุกคนขอโทษด้วยนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนนะ บ๊ายบายนะ เดี๋ยวไว้คลิปอารีนาไม่รู้จะซื้อดีไหมอะแต่แบบว่าก็ชอบอยู่นะ เดี๋ยวมาบอกอีกทีนึงแล้วกันนะทุกคนเนาะสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย มันมีท่าด้วย โอ้ว้าว